มา ไปมา แต่ต้องชกลูกเราชก
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ลุงพลอาบน้ำให้เจ๊ไพ ตั้งแต่เช้าเลย หนาวบ่เจ๊ไพ
นี่อาบเป็นเช้าวันนี้
ลุงพลอาบด้วยไหมคะนี่
ไม่อาบ
<laughs>
อาบไม่ได้ผมนะ
เออลุงพลหนาว แต่เจ๊ไพไม่หนาวนะคะ อาบน้ำขัดตัวอย่างสวยงาม
ไป ไป
นะคะอยากให้ ชายเพิ่มได้ขัดอย่างนี้จังเลยนะคะแต่ว่า ขัดบ่ได้คือเพิ่นนะคะเนาะ
ดิ้นดิ้น
ดิ้นแล้วก็จะเตะ เจกขาหลัง ให้พอควานอยู่บ่เศร้า พอควานก็เลยบ่มีโอกาสได้ขัดจังสีจักเทื่อ ได้แต่ใช้ต้นไม้นะคะเป็นแปรง เออ ขัดเป็นเงาเลย แม่ซุปเปอร์สตาร์ต้องสวยๆนะลุงพร
ครับ แล้วก็
ลุงพรอารมณ์ดีนะคะเวลา
วันนี้ วันนี้จะลงเงาเลยวันนี้
เวลา จะอาบน้ำให้ช้างก็จะร้องเพลงไปด้วย ถูๆนี่ ใส่เสาเป็นแปลงคือกันครับพี่น้อง ลุงพรอารมณ์ดีนี่ลงไปจบหนึ่งเพลงแล้วนะคะถ่ายไม่ทันเลย <laughs> ร้องอีกแน่แม่แม่อยากฟัง พี่น้องอยากฟังลุงพลร้องเพลง
เดี๋ยวตัดตัดครับ
<laughs> ลุงพลบอกว่าเดี๋ยวหาเพลงก่อนมาสัน
มา มามา มามาลูก
หมอลำเก่า เออขัดยางเงาแบบ อ้วนนะคะแม่แม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เป็นช้างที่สวยงามนะคะ สมบูรณ์ทุกอย่าง มือใหญ่ หูใหญ่ ขาใหญ่ ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะสวย สง่า โอ้ลุงพลขัดหดขาขัดเล็บน้ำเด้อลุงพล
ครับ
เจลำนะคะยังไม่ยังไม่ให้อาบนะคะแม่แม่เนาะเพราะว่า
ยังหายดีเท่าไหร่
ยังบ่ท่านได้ หายดีปานไหนนะคะแต่แต่ว่าถ่ายนี่ดีดีมากแล้วแต่ ยังไม่กล้าให้อาบน้ำเพราะว่าถ้าช้างท้องเสีย นะคะช้างท้องเสีย จะไม่ค่อยให้อาบน้ำ เขานะคะคุณปู่คุณย่า คนโบราณนะคะบอกว่า ถ้าช้างท้องเสียนี่จะไม่ให้อาบน้ำเลย เพราะว่าเย็น นะคะ เวลาถ่ายท้องนี่ ถ้าช้างอาบน้ำปุ๊บจะยิ่งเป็นแรงนะคะจะยิ่งเป็นแรงขึ้น ก็เลยยังไม่ให้อาบ โอ้ยมาอยู่กับลูกสาวเพิ่น ลูกสาวก็ดึงมาให้แม่แน่ลูกหลา โน โนดึงมาให้ แม่ลำพูนหน่อยโนโนดึงยามาให้แม่ลำพูนหน่อยลูกเร็ว แม่ควานสั่งกับพวกเห็ดต่อค่ะพี่น้อง คิดเพลงได้หรือยังลุงพร <laughs> ลุงพรคิดเพลงได้หรือยังเนี่ย
กำลังขัดอยู่ครับที่ตั้งไหน
<laughs> โอ้ยเมื่อกี้มาถ่ายพอท่าน จบไปแล้วหนึ่งผลงานเพลง
เดี๋ยวรอทหารมาก่อนแป๊บนึง หาแนวจะถึง
โอ้เงาเร็วเงาเร็ว สวยสง่า เดี๋ยวหนูจะเดินไปตรงนี้ได้ไหมนี่ลุงพล
ได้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 ไปเลยไปเลยเอา ไม่เป็นไร ใจดี
ใจดีนะคะเป็นช้างแต่ก่อนนี่ ใจดีแม่ควานเข้าได้นะคะพี่น้อง แต่ก่อนนี่ตั้งแต่พ่อควานนะคะยังไม่มีแม่ทองคูณ เลี้ยงเจ๊ลำเจ๊ไผ่
ไปไป
แม่ควานเข้าได้เข้าจับแขนจับขาเจ๊ไผ่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้บกล้าเร็วค่ะพี่น้อง โน โนคนสวย นี่ล่ะดึงหยาไปให้แม่ลำพูนกินน้ำแม่ลูกเร็วคนเก่ง ปะแป้ง น้องบัวบาน โน เน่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 ไปเฮ็ดอีหยังอาย ท่านี้น่ารักมากๆเลย นอนเล่นนอนเล่นเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวโนจะขึ้นนะคะทาโซ <laughs> โอ้ยตดใส่โนเลย โนบอกว่าโอ้ย พี่บัวบานเหม็นแล้ว โอ้ตดใส่ตดใส่โนเลยเอ้าเอ้า หนูไปใกล้ๆสิ เดี๋ยวพี่จะตดใส่อีก น้องบัวบาน มาหักลายค่ะพี่น้อง นะคะธรรมชาติ ได้ถู ได้ถูเสาถูหยังนี่เป็นกัดสิคลายเครียดเนาะค่ะ ช้างนะคะเวลาท้องเสีย เวลาท้องเสียก็จะเอาไปให้ธรรมชาติบำบัด เหมือนเจ๊ลำพูนนะคะที่ ให้ธรรมชาติช่วยบำบัด จะดีมากๆเลย โอ้ลุงพรขึ้นแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ลุงพรขึ้นคัดแล้วระวังตกด้วยลุงพร
เอาอันนี้มาให้นะเอ้เอาน้ำยามาให้นะ น้ำยาน้ำยา
น้ำยา น้ำยาอยู่ใส่ลุงพร เดี๋ยวเอาน้ำยาโอ้มีการขัดใส่น้ำยาน้ำสมพ่อเงาแบบ
เดินมาเลยครับ
โอ้โหลุงพล ระวังตกเด้อ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคะเวลาขัดแล้วไม่ได้ดู
โอเค
เออ นี่มีการใส่แชมพูด้วย สมพ่อเพิ่นโตดำงาม
ครับ
ที่ไพ เพิ่นเพิ่นแม่ซุปเปอร์สตาร์เด้ลุงพลต้องคัดให้เพิ่นงามๆเด้ นะคะแม่ของน้องบัวบาน ต้องขัดให้หอมเหมือนน้องบัวบานนะคะ โอ้ยอยากขัดจังสี่ให้ใช้เพิ่มแท้ แต่ว่าฮิตบ่ได้นะคะพี่น้องใช้เพิ่มเตะซ้ายเตะขวา
โอ้
โอ้ยหอมแท้
น้ำยา
นี่ ลุงพลขัด
ไป
เชฟไพอาบน้ำ ตัวดำเงาแวบเลยนะคะ คือกันนะคะพี่น้องเนาะคล้ายๆกันเลยค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนี่เจลำกับเจไพ แต่เจไพเขาจะตัวใหญ่ น่าจะสวยกว่านะคะ ลุงพลนะ พ่อหำเขาไก่ได้ยังนี่
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
ครับ
ได้แล้วนะคะลุง ลุงพลบอกว่า พ่อหำเข้าใกล้ได้แล้ว บ่บ่บ่เฮ็ดใจเหรอมันบ่ลุง ฮะลุงพล
ฮะ
บ่เฮ็ดใจเหรอมันบ่
มามา
เจสองเจนี่หน้าตาเหมือนกันนะคะ เออตัวดำเงาวับเลย อลังการมากนะคะ อาบน้ำ ตัวเงาจังสีงามขนาดเลยค่ะพี่น้อง เป็นช้างที่มี สง่าตัวใหญ่นะคะ มีหน้าเพิ่นเลยคุ้มซุ่ม หลังคาเขียวอยู่
ในที่สุด
ใหญ่ที่สุดในซุ้มนะคะ แล้วก็
โหดที่สุด
โหดที่สุดเหรอคะลุงพลบอกว่า <laughs> โอ้ย ว่าฉายาให้เจเป็นตะยานแต่ลุงพลก็ได้ คลิปนี้นะคะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม
ไป
เพื่อเป็นกำลังแรงใจครอบครัวน้องเพิ่มพูน Channel ในด้วยจ้าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ